แน่นอนวันนี้สถานการณ์ในแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน อัตราการแพร่ระบาดยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกานะครับในอังกฤษในสหราชอาณาจักรหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ในสเปนและในอิตาลีเนี่ยมันน่ากลัวกว่าอัตราการแพร่ระบาดในประเทศอย่างเกาหลีใต้อย่างแน่นอนหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่น นะเพราะฉะนั้นเวลาและแน่นอนในกรณีของจีนด้วยในยุคปัจจุบันซึ่งสถานการณ์ในจีนในวันนี้เริ่มดีขึ้นอาจจะมี second wave รอบที่ 2 ระบาดบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่แย่เท่าอยู่ในยุโรป ประเด็นที่สำคัญที่ต้องนั่งคิดอยู่ตอนนี้คือว่า หลายคนเนี่ยมองว่ายุทธศาสตร์ของประเทศไทยในช่วงแรกเนี่ยก็คือจะปล่อยให้เกิด herd immunity ก็คือจะไม่ปิดบ้านปิดเมืองโดยที่ไม่ได้ไปกลัวไวรัสนี้มากแล้วก็ไม่ได้ไปปิดกั้นไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาคือนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ ในช่วงแรกรัฐบาลไทยดำเนินยุทธวิธีในลักษณะนั้นยุทธศาสตร์ใหญ่ก็คือว่าให้คนเข้ามาได้แล้วก็ไม่ต้องปิดบ้านปิดเมือง คราวนี้ณเวลานี้ก็เริ่มมีคนที่จะเสนอ ให้ถอดรายชื่อ ประเทศ 2-3 ประเทศอาจจะมีเกาหลีใต้และจีนเนี่ยออกจากบัญชีรายชื่อประเทศซึ่งมีความเสี่ยง ต่อการระบาดโควิด -19 อีกรอบ และจะมีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อนั้นมาสู่คนไทยหากเดินทางเข้ามาในเมืองไทย นะประเด็นมันแค่อยู่ที่ว่ารัฐบาลต้องเอาเรื่องนี้ให้ชัดตกลงรัฐบาลต้องการตัวเลขให้เหลือศูนย์14 วันติดต่อกันหรือ 21 วันติดต่อกันคือประเทศไทยรัฐบาลไทยเนี่ยจะแคร์กับตัวเลขหรือไม่แคร์ ถ้าคุณจะไม่แคร์ กับตัวเลขนี้
และพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
มันก็เป็น อีกวิธีหนึ่งในการบริหารไวรัสนี้
แล้วก็ตลอดจน แรงสนับสนุนแรงร่วมมือจากส่วนด้วยภายนอกด้วยนะครับทั้งภาคเอกชนธุรกิจต่างๆนะครับ
แต่คุณจะต้องบอกประชาชนว่าคุณไม่แคร์ ว่าตัวเลขมันจะกระโดดขึ้นมา100 กระโดดขึ้นมา 20 หรือกระโดดขึ้นมา 500
แม้กระทั่ง ไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามพูดอะไรออกมาเสนออะไรออกมาผมก็รับทราบและรับฟังนำ
แต่ถ้าคุณไม่แคร์ตัวเลขเนี่ย
มาเป็นข้อพิจารณา
คุณเปิดรับ
ในการบริหารการของผมเสมอมานะครับ
ชาวต่างชาติกลับมาเหมือนเดิมได้
ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนด้วย
แต่ว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณอย่ามาปิดบ้านปิดเมืองอย่างนี้ต่อ
วันนี้คำถาม มีหลายคำถาม ก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์
ก็คือ ไปแบบ herd immunity เต็มที่ไปเลย
ในเรื่องความถ้าท่านทำแบบนั้น
แต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทำอย่างนั้นแต่ว่ารัฐบาลเองต้องชัดศบคเองก็ต้องชัดว่าตกลงแล้วถ้าคุณจะอ้าแขนรับ
ไปก็จะไม่มีคนไปบริจาค หรือคนอื่นก็จะไม่ได้ไปด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเกิดสิทธิของเราเองในการที่ ต้องระวังไม่ให้คนอื่นมาเอาเปรียบแบบนี้
นักลงทุนนักธุรกิจนักท่องเที่ยวให้เขาสามารถบินกลับมาในประเทศไทยได้เนี่ยโดยที่ยังไม่มีหนังสือเดินทางที่บอกว่าคนซึ่งบินเข้ามามีแอนติบอดีมีภูมิคุ้มกันหรือไม่ได้มีไวรัสที่ยังไม่ได้แพร่ระบาดเนี่ยไม่มี immunity passport เนี่ย ถ้าคุณจะเปิดอ้าแขนรับ คุณก็จะต้องชัดว่าเฮ้ย ต่อให้มันกลับมาระบาดอีกรอบเราก็จะไม่ปิดบ้านปิดเมือง แต่ถ้าเกิดคุณแคร์ว่าตัวเลขมันต้องอยู่ที่ศูนย์ แบบนี้หรือ1หรือ2เนี่ย คุณจะใช้วิธีการในการเปิดรับนักลงทุนและนักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเก่าเนี่ยมันไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดรับถ้าจะถอดจากบัญชีรายชื่อซึ่งมีความเสี่ยงแล้วมากไปกว่าแค่ให้ลงทุนและทำมาค้าขายด้วยเนี่ย คุณก็ต้องไม่แคร์เรื่องตัวเลข ซึ่งก็ได้ถ้าไม่แคร์เรื่องตัวเลขก็ได้คุณก็ต้องบอกพลเมืองว่าคุณไม่แคร์เรื่องตัวเลขนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าทุกวันนี้คุณแคร์ เพราะฉะนั้นต้องเอาให้ชัดจะเอาอย่างไรกันแน่นะจะเอาตัวเลขให้ศูนย์นานที่สุดเท่าที่นานได้ซึ่งในกรณีนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถเปิดรับคนต่างประเทศเข้ามาได้เพราะว่าความเสี่ยงมันจะเพิ่มขึ้นทันที หรือคุณจะไม่แคร์เรื่องตัวเลข ถ้าไม่แคร์เรื่องตัวเลขก็บอกกันมาแล้วเราต้องไม่มานั่งปิดอะไรอีกต่อไป